อีกหนึ่งสาวร่างเล็กนะคะสำหรับน้องสกุลหวานใจตัวจริงของหนุ่มแบงค์ อาทิตย์คุณผู้ชมช่วงนี้เขาหยุดเชื้อเพื่อชาติกักตัวกันคู่นี้เขาก็หวานกันเป็นพิเศษค่ะถึงแม้ว่าจะกักตัวนะคะเว้นระยะห่างทางสังคมยังไงแต่ว่าความหวานไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลยล่าสุดค่ะเจอสาวสกุลก็ขออัปเดตเรื่องความรักในช่วงที่ต้องแยกย้ายกันกักตัวเจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้รักก็เรื่อยๆเรียบง่ายมีเจอกันบ้างส่วนดีกรีความเซ็กซี่ของสาวสกุลที่ยังคงร้อนระอุนั้นเจ้าตัวเผยว่าแบงค์ไม่ค่อยห้ามเพราะนี่คือสไตล์ของเธอแต่จะมีเตือนกันบ้างหากเกินงามไปจ้า
ค่ะ
ก็เจอกันบ้างเพราะว่าเราสองคนไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าเขาก็หยุดออกกองคุณก็หยุดออกกองเหมือนกันก็เลยอยู่บ้านก็เลยปลอดภัย คือคุยกันว่าแบบไม่ต้องลงเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวแบบอนาคตมันก็ไม่แน่นอนเนาะก็เลยไม่อยากทำอะไรให้มันแบบว่า อลังการมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีแบบเล่น TikTok ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแก้เบื่อส่วนตัวคุณนะคะคือเวลาคบใครไม่ค่อยอยากลงรูปเยอะเพราะว่าพอลงเยอะปุ๊บพอมีปัญหาขึ้นมาคนรู้เยอะก็มาถามแล้วแบบ เดี๋ยวต้องมานั่งลบรูปมีปัญหากันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอาแต่พอดีดีกว่าพี่แบงก์ก็เขาก็มีเตือนบ้างค่ะว่าแบบอันนี้มันเยอะไปนะอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะใส่ก็แบบว่าอย่าไปไหนคนเดียว เราเป็นแบบนี้ก่อนที่จะเจอเขาแล้วถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะคุยกับเราเขาก็ต้องยอมรับค่ะแต่ว่าเตือนได้ฟังค่ะเขาจะไม่ค่อยก้าวก่ายเรื่องที่เป็นแบบ ส่วนตัวที่เราเป็นมานานแล้วเป็นสไตล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเวลาเรามีงานอะไรมาเราก็จะให้เขาดูว่าแบบมีบทประมาณนี้นะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า คือเขาก็จะให้เราทำอะไรตามที่เราอยากทำนั่นแหละเพราะว่าพี่แบงค์ไม่ได้เป็นคนที่ชอบบังคับอยู่แล้วว่า
อืม
ตอบคำถามเป็นไง
สวยนะ สวย
ดูแบบสวีทหวานกันนะ
ใช่ สวยแล้วก็หน้าเก๋มากสกุลกับแบงค์เองเนี่ยจริงๆลงรูปคู่รูปแรกนะคุณ เมื่อประมาณวันคริสต์มาสปีที่แล้วนี่เองนะคะแล้วก็ความหวานนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าใน IG เนี่ยส่องไปเหอะไม่ค่อยได้เจอรูปคู่หรอก เพราะว่าน้องสกุลตอนนี้ลงแต่งานขายของรัวๆ 90% ในร้าน IG เอาจริงแทบทุกแบรนด์ให้น้องสกุลเป็นพรีเซนเตอร์หมดเลย
จะบอกว่าไม่แปลกใจถ้าน้องจะแบบถ่ายรูปที่มันแบบเซ็กซี่ไปหน่อยเพราะว่าตัวน้องเองก็เป็นนางแบบไงนางแบบเขาก็ต้องมาพร้อมกับความเซ็กซี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ อืม ใช่ ใช่เป็นนางแบบด้วย เป็นนักร้องด้วย ตอนนี้เป็นนักแสดงด้วย โอ้โหครบรถนะจ๊ะ
โอ้โหครบเครื่อง